เป็นไง
ที่ข้างในนี่ก็สบายนะทำไมไม่พามาเดินตั้งนานแล้ว
<laughs> รู้งี้มาตั้งนาน เพราะเราจะได้รู้ว่าข้างนอกมีอะไรบ้างไง
อ๋อ
เออ
เธอเออมาทั้งทีจะได้เดินทั่ว
เธอใช่ เมื่อกี้เห็นสายเสื้อในแบบ สี
ๆทำไมอ่ะ
สีจี๊ดมาก
จี๊ดอีกแล้วจี๊ดอีกแล้ว
น่าโดนมากอืม
ชมเลย มันจี๊ดจริง
เฮ้ยนี่ไง รองเท้ารองเท้าดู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 เผื่อจะมีรองเท้าที่น้องอยากได้
เราเล็งอยู่ห่างๆกันก็ได้
แต่ราคาจะได้หรือเปล่าสามร้อย
Could you be a teenage idol? Could you be a movie star? When I turn on my T V, will you smile and wave at me, telling Oprah?
เท่าไหร่คะพี่
นี้สี่ร้อย
ชอบไหมสามร้อยได้ไหมพี่
สามร้อยไม่ได้ค่ะ
ให้เต็มที่ก็สี่แปดนะลดให้พิเศษ
สี่แปด
สี่แปดลดสิบบาท
ตัวเองก็ไม่ให้ลดเองค่ะ
เพราะอะไรนะคะ
มันมาแพงแล้วอะค่ะ
มาแพงมันมาเท่าไหร่คะพี่
ไม่แน่ใจไม่รู้เหมือนกัน
เอาให้ชัวร์ดีพี่
ไม่รู้ค่ะเพราะว่าไม่ได้ตั้งราคา
โอเคแล้วขอบคุณค่ะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ไป
Don't go higher for desire. Put it in your head, baby. Hollywood is dead.
เราน่าจะให้แบบหนิมลองต่อเองมั้งเนาะจะได้รู้ว่าคนต่อเนี่ยมันต้องแบบหน้ามันต้อง แค่ไหน
ทำไม
เจ็บปะเนี่ย
ที่อย่างนี้คือหนาเลย
Put it in your head, baby. Hollywood is dead. You can find it in yourself.
เปรี้ยวไปดูรองเท้าหนูก่อน
อะไรนะ เอา ขอโทษก็เขาเห็นป้ายอ่ะร้อยหกสิบเองอ่ะ
ตลาดจะวายผู้ชายจะหมดอยู่แล้ว ทำไมอ่ะ ฮะ
ว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง
ดูดิ
รู้จักสำนวนนี้ไหม เมื่อกี้ดึงเขาใหญ่เลยเขาเข้าร้านเมื่อกี้ พี่เปรี้ยว
ก็ได้ก็ได้
มันนี่แวะตลอดเหมือนกันอ่ะ
เฮ้ยสนใจนะเฮ้ย
รองเท้าสามร้อยรองเท้าสามร้อย
เออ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 
รองเท้า
มาเดี๋ยวงบหมดเองไม่เหลือสามร้อยก็ไม่เหลือ
เฮ้ย
You make me feel like I'm living a teenage dream. The way you turn me on.
นี่นี่ก็สวยนะนี่ก็สวย นี่นี่กันล้นกำลังมาเลยนะ To anyone อ่ะ
เออเออเออ อ๋อเหรอ
yeah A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 
เขาใส่เท้าไม่ใช่
To anyone
ไม่ใช่ถุงมือพี่เปี้ยวเอาใช้เป็นถุงมือเป็นแฟชั่นใหม่
เหรอ เฮ้ยเนี่ย
อุ้ย อะไรอะไรรู้จักกันเป็นพิเศษ
เขาบอกว่าเขาสวย น้องน้องหนิมค่ะ น้องหนิมกำลังออกซิงเกิลใหม่ชื่อได้เกาะแต่อี้นะคะพี่ อืมเท่าไหร่คะพี่
ต้องอุดหนุนหนังไทยตัวนี้สี่ร้อยเก้าสิบ
เนี่ย สี่ร้อยเก้าสิบ
สี่ร้อยเก้าสิบเป็นสามร้อยอ่ะ
สีไม่จี๊ด
เออ
เดี๋ยวหนูมาแวะใหม่นะพี่นะ ขอบคุณมากมาย
หาที่ผมได้เสมอ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ คนน่ารักอ่ะ
นางเอกพี่นางเอกนางเอก
You say that I'm messing with your head. Yeah, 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 yeah. All 'cause I was making out with your friend.
เราเดินกันมาตั้งนานแล้ว
ค่ะ
แต่ยังไม่รู้เลยว่าปกติเนี่ยน้องน้องหนิมเอ่อใส่ชุดแต่งตัวแบบไหน
อ๋อเห็นพูดไหมจริงๆหลายแนวมากเลยนะแต่ชอบชอบสไตล์แบบวินเทจอะไรอย่างเงี้ยเออแบบสบายใส่แบบสบายสบายพลิ้วๆอะไรอย่างงี้หรือบางทีก็ใส่ยีนบ้างเพราะว่าตามคอนเซ็ปต์เราก็เป็นแบบเป็น
อืม วินเทจ เออเออเออ อืม อ่าเป็นย
ยีนี
นอ๋อดี แต่ก็ใส่ชอบใส่ส้นสูงใช่ไหม
ใช่ใช่
เพราะพี่เห็นอยู่แบบแต่ละครั้งที่แบบเจอกันอะไรเงี้ยก็เห็นใส่ส้นสูงตลอดเวลา
ก็ใส่บ้าง ก็ใส่เวลาไปเจอคนอื่นอะไรอย่างงี้
<laughs>
แต่ถ้าแบบว่าไปเดินห้างคนเดียวก็เอออาจจะใส่แบบส้นเตี้ยบ้างจริง
เออ
จริงๆส้นสูงเนี่ยใส่ใส่บ่อยมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพไงแบบปวดหลงปวดหลังอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ใช่
เออพี่ร้านนี้ เข้าท่านะ
ได้ไหม
ดูดูดีนะดูดีนะ
จัดไปเลย
สีชมพูเยอะแยะเลยอ่ะ
อันนี้ไง โอ้ย
มีแบบสีชมพูสดสด
ชอบสีจี๊ดจี๊ดกันนี่แหละ ร้านนี้อ่ะเข้าไปดูเลยจ้ะ
ขอดูก่อนนะขอดูหน่อยนะคะ
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
มันจี๊ดมาก มัน กินใจมาก
สีมันสดมาก
เหรออะไรนะ
แหม มุกเยอะนะ
โอ้
ไม่แต่ว่าอยากได้ที่แบบเวลาใส่ขึ้นร้องเพลงแล้วมันเต้นได้อะไรอย่างงี้มันอาจจะหลุดง่ายอย่างนี้
อ๋อหุ้มหุ้มข้อหุ้มส้นอะไรอย่างเงี้ย
เอออาจจะมีสายรัดหน่อย
เออมีมีแบบเป็นข้างหน้าไหมคะเนี่ยแบบเนี้ยแต่เป็นสีสีหน่อย
มีมีสีตาม
ตามที่โชว์อะค่ะ เอออันไหนบ้างอะ
เนี่ยเหลืองจ้ะ
แต่มันไม่มีที่รัดดิ แล้วเราชอบไหม
เขามีฝั่งนู้นด้วยนะพี่
เออมาดูมาดูมาดู
ไปไปดูหน่อยไหม
นี่ไง สีชมพู จี๊ดจี๊ดมากเลยค่ะ <laughs> ทำไมอ่ะ
ดูฝั่งนี้
ทำไมอ่ะ
พี่ดูรองเท้า
จี๊ดปะล่ะโถหามาตั้งนาน
จี๊ดจี๊ด ขอบคุณมาก นี่คืออย่างที่อยากได้ที่มัน
แต่งใจน้องจี๊ดจี๊ด ไอ้สลิดมาจีอินน้องนึกว่าจะใจง่าย
เห็นเลยอ่ะ
ได้ทั้งเพลงอ่ะ โอ้
เอ้ยร้องเพลงเราได้ด้วย
เอ้ย ใส่ไซส์อะไรคะ
ใส่สามสิบเจ็ดแต่ว่านี้มันสามแปดค่ะ
สามเจ็ดอันนี้สามแปด เออ ไม่แน่ใจว่า
ขอลองก่อนได้ไหมเผื่อเผื่อมันใส่ได้
เออลองได้ปะ
You hit me with that feeling, now you got me breathing.
เท่าไหร่นะคะพี่คู่เนี้ย
ห้าร้อยเก้าเก้า <laughs> เฮ้ยมีงบสามร้อยอะค่ะพี่
เราสามร้อยได้ไหมคะ
ไม่ได้จ้าให้ห้าร้อย
ห้าร้อยเองเหรอ
จ้าลดเยอะไม่ได้ค่ะ
นี่รถ เปรี้ยว
เฮ้ยนี่
เปรี้ยว
มันก็ยากเกินว่ะ
เฮ้ย
สามร้อยแล้วกันเนาะ
คุณผู้ชมคะนี่รายการเปรี้ยวเที่ยวตลาดเราจะพยายามต่อให้ได้สามร้อยบาท
ให้ห้าร้อยอ่ะพี่
สามร้อยนะคือแบบว่า
ได้ค่ะในบางคนนี่มาแพง
เราต้องทำให้สำเร็จจริงๆอ่ะมันเป็นแบบว่ามันเป็นมันเป็นภารกิจระดับชาติเลยนะคะ
มาแพงอย่างเงี้ย
นะสามร้อย
โอ้ยพี่
ให้ไปสี่ห้าแล้วกันนะเต็มเต็มที่ได้สี่ห้าพี่
สามร้อย ทำไงดีอะสี่ห้าแล้วกันเพิ่มตังค์อีกสักร้อยห้าสิบได้ป่ะ
ได้ได้ได้แต่พี่เพิ่มให้หนูนะอีกร้อยห้าสิบ
มันก็คงไม่ได้ <laughs> ทำไงอะ
ทำไงอ่ะอุ้ยพี่เปรี้ยวหนูอยากได้อ่ะ
สามร้อย โอ้ยมันยากอะน้องเนม <laughs> เอาเป็นว่า เรา
สี่ห้าได้ใส่ถุงไหม
<laughs> เราไม่ได้จริงๆสี่ห้าแต่น้องมีงบให้สามร้อยเท่านั้น
พี่จะทำยังไง
ตอนนี้ต้องมีตัวช่วยแล้วล่ะ
มีจะช่วยด้วยเหรอ
ใช่ เปรี้ยวขอเบิกภารกิจค่ะ